สองนิ้วให้พี่ก็ดูเลยครับชูสองนิ้วเลย เออโอ้สองนิ้ว
ปล่อยมือปล่อยมือยายปล่อยมือยายปล่อยมือยาย
ชูสองนิ้วเอาแม่ชูสองนิ้วเลย ชูสองนิ้ว เออ เต็มที่เลยครับแม่
มีกระดิ่งด้วย
มีกระดิ่งด้วยฮะ ให้หวยใบหวยด้วย ใบหวย
ไม่หวยว่ายาย
เขาชอบเล่นหวย
ยายไหนไม่หวย
เขาชอบเล่นหวย
หนูซื้อเลยยายเลขอะไรดี
แล้ว
ยกมือยกมือ
อ๋อเขาไม่ซื้อคนอื่นซื้อแค่เอ๋คนเดียวรอให้เอ๋มารับ
ของเดลินิวข่าวสดไทยรัฐ แล้วเดี๋ยวอีกอีกรายการหนึ่งติดต่อเข้ามาทำโมเดิร์
ไม่พูดไม่พูดไม่ต้องพูด
ทำปากแล้วบอกหกเนี่ย
นไนน์อ่ะ ของทองภูแล้วทีนี้
นะลูโป มาตัง อิ อะมิตตา ปุนะ
ที่แม่มีชีวิตอยู่แล้วก็มีลมหายใจ ที่จะต่อสู้ได้อะส่วนหนึ่งเลยอ่ะมาจาก โรงพยาบาลมาจากทีมงานมาจากคุณหมอนะครับที่ดูแลแม่ก็ขอบคุณผ่านทั้งผู้บริหารด้วยแล้วก็ทางสื่อมวลชนด้วยนะฮะ เป็นกระแสแรงมากนะครับที่ให้ความสนใจตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นเคส เหมือนกับว่าเป็นเคสต้นแบบก็ได้ว่าเออส่วนหนึ่งเนี่ย กำลังใจเขาเกิดขึ้นได้รอบด้านมันจะมาตรงไหนในเวลาไหนเราก็ไม่รู้ไม่ใครคาดคิดว่าพี่เป้าสายันสัญญา ซูเปอร์สตาร์ในอดีตอ่ะโอ้โหวิ่งมาได้ยังไงชีวิตเขาไม่เคยทำแบบนี้เขาก็เขาเหมือนกับเขามีความเชื่อว่ากำลังใจอ่ะคงเป็นสิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นได้และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นขอบคุณทั้งสื่อมวลชนขอบคุณโรงพยาบาลสิรินธรรวมทั้งผู้บริหาร